สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์คริสตจักรแสงสันติภาพและสารธรรมแสงสันติภาพคลองหลวงทุกท่าน ดิฉันจิตรรัตน์ชินวรยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนการเฝ้าเดี่ยว ประจำวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ปีคริสต์ศักราช 2023 ในพระธรรม เยเรมีย์บทที่ 22 ข้อที่ 11 ถึงข้อที่ 23 ด้วยกันนะคะ ให้เราอ่านพระวจนะของพระเจ้าไปด้วยกันค่ะ เพราะพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละเกี่ยวกับซัลลูม โอรส โยสิยากษัตริย์แห่งยูดาห์ผู้ซึ่งครองราชย์ต่อจากโยสิยาราชบิดา และได้ไปจากสถานที่นี้แล้วว่า เจ้าจะไม่ได้กลับมาที่นี่อีก เจ้าจะสิ้นชีวิตในที่ซึ่งเขาจับเจ้าไปเป็นเชลยและเจ้าจะไม่เห็นแผ่นดินนี้อีกเลย วิบัติแก่เขาผู้สร้างวังของตนด้วยความไม่ชอบธรรม และสร้างห้องชั้นบนไว้ด้วยความไม่ยุติธรรม ผู้ทำให้เพื่อนบ้านของเขาปรนนิบัติเขาโดยไม่ได้อะไรเลย และไม่ได้จ่ายค่าจ้างให้แก่เขา ผู้กล่าวว่า เราจะสร้างวังใหญ่อยู่เอง กับมีห้องชั้นบนกว้างขวางและเจาะหน้าต่างให้ห้องนั้น และบุฝาผนังด้วยไม้สนสีดาและทาด้วยชาด เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นกษัตริย์เพราะเจ้าแข่งกันมีไม้สนสีดาหรือ บิดาของเจ้ากินและดื่มแต่ยังทำความยุติธรรมและความชอบธรรมไม่ใช่หรือ เขาจึงอยู่เย็นเป็นสุข เขาพิพากษาคดีของคนจนและคนขัดสน เขาก็อยู่เย็นเป็นสุข ทำอย่างนี้จึงเป็นการรู้จักเรา ไม่ใช่หรือ พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ แต่เจ้ามีตาและใจไว้เพียงมุ่งหากำไรอธรรมของเจ้า เพื่อทำให้โลหิตที่ไร้ความผิดตกถึงตายและเพื่อบีบบังคับและกระทำทารุณ เพราะฉะนั้นพระยาเวห์จึงตรัสดังนี้เกี่ยวกับ เยโฮยาคิมโอรสของโยสิยากษัตริย์แห่งยูดาห์ว่า เขาทั้งหลายจะไม่คร่ำครวญถึงเขาว่า อนิจจาพี่ชายเอ๋ยหรืออนิจจาพี่สาวเอ๋ย เขาทั้งหลายจะไม่คร่ำครวญถึงเขาว่าอนิจจาเจ้านายหรืออนิจจาพระองค์ท่าน เขาจะถูกฝังไว้อย่างฝังลาคือถูกลากไปโยนทิ้งไว้ข้างนอกประตูเมืองเยรูซาเล็ม จงขึ้นไปที่เรบานอนและกู่ร้องและจงเปล่งเสียงของเจ้าในเมืองบาซาน จงร้องจาก อาบาริม เพราะว่าคนรักทั้งสิ้นของเจ้าถูกทำลายเสียแล้ว เราได้พูดกับเจ้าเมื่อเจ้าอยู่เย็นเป็นสุขแต่เจ้ากล่าวว่าเราจะไม่ฟังนี่เป็นวิธีการของเจ้าตั้งแต่ยังหนุ่มๆคือเจ้าไม่ฟังเสียงเรา ลมจะดูแลผู้เลี้ยงแกะทั้งสิ้นของเจ้าและบรรดาคนรักของเจ้าจะตกไปเป็นเชลยแล้วเจ้าจะอับอายขายหน้าเนื่องด้วยความอธรรมทั้งสิ้นของเจ้า ชาวเมืองเลบานอนผู้สร้างรังอยู่ท่ามกลางไม้สนสีดาเอ๋ย เจ้าจะคร่ำครวญสักเท่าใดเมื่อความปวดร้าวมาเหนือเจ้า อย่างความเจ็บปวดของหญิงที่คลอดบุตร อาเมน พี่น้องคะจากพระธรรมตอนนี้ให้ชื่อว่าพระเจ้าประสงค์การเชื่อฟัง ยิ่งกว่าเครื่องสัตวบูชา ซันรูม คือชื่อของกษัตริย์ เยโฮอาหาส เป็นราชบุตรองค์ที่สี่ของกษัตริย์ โยสิยา ซึ่งเป็นกษัตริย์แห่งยูดาห์นะคะ เยโฮอาหาส ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ของยูดาห์ต่อจากพระราชบิดาของเขาเป็นเวลาเพียง3 เดือนเท่านั้นนะคะแล้วเขาก็ถูก พาตัวไปที่เป็นเชลยของอียิปต์ และก็เสียชีวิตที่นั่น เขาไม่ได้กลับมายังบ้านเกิดเมืองนอนของเขาอีกเลย ซึ่งก็เป็นไปตามคำเผยพระวจนะของเยเรมีย์ ที่ได้กล่าวไว้ว่า เจ้าจะสิ้นชีวิตในที่ซึ่งเขาจับตัวไปเป็นเชลย และเจ้าจะไม่ได้เห็นแผ่นดินยูดาห์อีกเลย พระธรรม ในตอนนี้ ข้อที่ 13 ถึง 19 นะคะ เยเรมีย์ผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าก็ได้กล่าวโทษอย่างรุนแรง ต่อกษัตริย์เยโฮยาคิม ว่าวิบัติแก่เขา เพราะเขาทำบาปเกี่ยวกับความอยุติธรรมและการกดขี่ข่มเหง ต่อคนจนและคนขัดสน เอารัดเอาเปรียบ แรงงานแล้วไม่จ่ายค่าจ้าง ในครั้งที่สร้างพระราชวัง ที่อยู่อาศัยของตนเอง และเขาพิพากษา อย่างไม่เป็นธรรม เขาจึงถูกจับไปเป็นเชลยยังบาบิโลน และต่อมาเขาได้รับการปลดปล่อย และ เสียชีวิตลง ศพของเขาถูกฝังไว้นอกเยรูซาเล็มอย่างน่าอดสูที่สุดนะคะ พี่น้องคะ เราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ เยโฮอาหาสหรือกษัตริย์เยโฮยาคิม ราชโอรส ของกษัตริย์โยสิยา เขาครองราชยูดาห์ เขาไม่เชื่อฟังและไม่ปฏิบัติตามกฎข้อบังคับของพระเจ้า เขาจึงถูกลงโทษจากพระเจ้า โดยถูกจับไปเป็นเชลย ของอียิปต์ และของบาบิโลนนะคะ พี่น้องคะ แต่ก่อนหน้านั้นกษัตริย์โยสิยาผู้เป็นพระราชบิดาของพวกเขา ได้พิพากษาคนยากจนและคนขัดสนด้วยความยุติธรรม พระเจ้าทรงพอพระทัยยิ่งนักนะคะ พี่น้องคะ จากพระธรรมตอนนี้เราจะเห็น บทเรียนอยู่ในข้อที่16ที่กล่าวไว้ว่า เขาพิพากษาคดีของคนจน และคนขัดสน เขาก็อยู่เย็นเป็นสุข ทำอย่างนี้จึงเป็นการรู้จักเราไม่ใช่หรือ พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ จากพระคำข้อนี้ เราจะเห็นถึงความปรารถนาของพระเจ้าที่พระองค์ทรงปรารถนาให้ประชากรของพระองค์ มีการเชื่อฟังและปฏิบัติตามถ้อยคำของพระองค์ อย่างเคร่งครัดนะคะ การเชื่อฟังต้องออกมาจากจิตใจภายในจริงๆ การเชื่อฟังแต่เพียงภายนอก โดยภายในไม่ยอมถ่อมลง อย่างนี้ไม่เรียกว่าการเชื่อฟังนะคะ การเชื่อฟัง จะต้องออกมาจากจิตใจที่มีความปิติยินดี แล้วไม่รู้สึกฝืนใจนะคะ การเชื่อฟัง อย่างแท้จริงและการปฏิบัติตามถ้อยคำของพระองค์ จะเป็นที่ชอบพระทัย และจะนำมาซึ่งพระพรที่มาจากพระเจ้านะคะ พี่น้องคะ ถ้าเชื่อฟัง ถ้อยคำของพระเจ้า แล้วจะทำให้อายุยืนยาว อยู่ในสุภาษิตบทที่4ข้อที่10 ลูกเอ๋ยจงฟังและรับถ้อยคำของข้าแล้วปีเดือนแห่งชีวิตเจ้าจะมากมาย เชื่อฟังแล้วจะได้รับความปลอดภัยในชีวิต อยู่ในเอเฟซัสบทที่ 6 ข้อที่ 3 ได้กล่าวไว้ว่า เพื่อเจ้าจะไปดีมาดีและมีอายุยืนยาวบนแผ่นดินโลก อาเมนนะคะ การเชื่อฟัง จะได้รับการปกป้อง จากภยันตรายทั้งปวง อยู่ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 13 ข้อที่ 17 ได้กล่าวไว้ว่า จงนอบน้อมเชื่อฟังบรรดาผู้นำของท่านทั้งหลาย เพราะว่าพวกเขาดูแลรักษาจิตวิญญาณของพวกท่านอยู่ อย่างคนที่ต้องถวายรายงาน จงให้พวกเขาทำงานนี้ด้วยความชื่นชมยินดี ไม่ใช่ด้วยความเศร้าใจ ซึ่งจะไม่เป็นประโยชน์แก่พวกท่านเลย อาเมน นะคะ พี่น้องคะ และพระธรรม อีกข้อหนึ่งนะคะ ถ้าเราเชื่อฟังถ้อยคำของพระองค์ ก็จะช่วยให้เราทั้งหลายนั้นเลือกทางเดินที่ถูกต้องนะคะ ในพระธรรมสุภาษิต บทที่ 4 ข้อที่ 15 ได้กล่าวไว้ว่า จงหลีกเสีย อย่าเดินบนนั้น เลี้ยวออกไปเสีย และจงผ่านไป อาเมนนะคะพี่น้อง ถ้าเราเชื่อฟังถ้อยคำของพระเจ้า เราก็จะเดินอยู่ในทางปลอดภัย อาเมนนะคะพี่น้อง ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ สาธุการแด่พระบิดา พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ พระองค์ทรงเปี่ยมล้นไปด้วยพระคุณความรัก ความเมตตากรุณาที่มีต่อข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคน ขอบพระคุณสำหรับพระวจนะคำของพระเจ้า ที่สอนให้ข้าพระองค์ทั้งหลายรู้ว่า พระเจ้ามีพระประสงค์ การเชื่อฟัง ยิ่งกว่าเครื่องสัตวบูชาใดๆ ขอบพระคุณพระองค์ พระเจ้าข้า ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายเชื่อฟังพระองค์ แล้วข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้รับพระพรนานาประการที่มาจากพระองค์ ลูกอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ ด้วยความเชื่อร่วมกัน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ